สวัสดีครับ อยู่กับผมวันนี้ใน The Coke โอ้ยไม่ใช่ The Hacker ครับวันนี้จะมาสอนใช้เน็ตฟรีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ เพื่อนๆก็ช่วยติดกดติดตามกับ Subscribe ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับ ครับอย่างแรก เข้าไปใน Play Store ครับ โอ้ยโทษครับ ครับ พิมพ์ไปว่า P S I F P H O N ครับ มันจะมี ให้เราเลือก Pro ครับ อัน Pro อัน Pro นี่มันจะเสถียรกว่าอันเดิมนะครับ ผมว่านะครับ แล้วก็นี่ครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ กดติดตั้งเลยครับ รอครับ เฮ้ย นานจังวะ ครับ รอครับ ช่วงนี้รอ มาให้โหลดเสร็จครับ มันกำลังติดตั้งครับ มันกำลังติดตั้ง รอนิดนึงครับ เฮ้ย นานจังวะ อืม แล้วครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็กด เฮ้ย อะไรจัง เฮ้ย ครับ กดเปิดเข้าไปครับ มันก็จะแสดงหน้าจออย่างที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสนใจครับ เรา นี่ครับ ตรง เห็นไหมครับ อันนี้ สตาร์ท ครับ เรากดเข้าไป โอ้ย อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่ง ผมโฆษณาเหี้ยอะไรอีก อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งกด สตาร์ท นะครับ ช่วยไปก่อนครับ อันแรกครับ เราต้องเปิดเน็ตก่อนนะครับ เปิดเน็ตมือถือตัวเอง นะครับ ให้มันขึ้น เน็ตก่อนครับ แล้วค่อยกดสตาร์ท นี่ล่ะ เฮ้ย เอ้า สัตว์ อืดจัง เฮ้ย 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 โอ้ครับ มีหน้าล่ะมันไม่ขึ้น <laughs> นั้นไปเปิด Wi-Fi ไว้ โอ้ย อ่า ขึ้นแล้วครับ เรากดที่ Start ครับ นี่กด กดครับ ตกลงครับ รอครับ ถ้ามันขึ้นเป็นสี สีฟ้าครับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินครับ แปลว่าเล่นได้แล้วครับ ครับ ช่วงนี้ก็รอครับ รออย่างเดียวครับ ช่วงนี้ มันกำลังเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์อยู่ครับ เฮ้ย เฮ้ย อืดจังวะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งครับ น่าจะมีผิดพลาดแป๊บหนึ่งครับ ลอง stop ดูครับ เอ้ย กด stop ไอ้สัตว์ เอ้า เฮ้ย เออ เอาไหมครับ กด start รอครับ โอ้ สัตว์ เห็นไหม รอครับ อ่า ถ้าขึ้นเว็บไซต์อย่างนี้ครับ แปลว่าได้แล้วครับ นี่ครับ เป็นสี เห็นไหม เป็นสีน้ำเงินแล้วครับ เรากดออกครับ เราจะลองเข้า YouTube กันดูครับ นี่ครับ เอาเฮ้ย อืดจังวะ อ่าครับ อ้าว เฮ้ย อ่าครับ นี่ก็จะพอดีพอดีครับ พอเล่นได้ครับ ครับ เน็ตก็พอ <laughs> ไปได้ครับ ไม่อืดมากครับ เฮ้ย ไม่อืดมากเลยนี่ นี่ เฮ้ย อืดจัง
Not afraid,
อ้าว เหี้ยโฆษณามาได้ไงวะ
and the rain won't stop.
สัตว์ โฆษณา
Cause you light the You light the way, you light the way.
เน็ตก็บอกพอเล่นได้ครับ นี่เฮ้ย โอเค นะครับ โอ้สะดุดอีก มันแล้วแต่ครับแล้วแต่สัญญาณเน็ตของคุณด้วยนะครับ ว่ามันจะ กี่ขีดกี่ขีดครับแล้วแต่ครับ ขอคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย